ทางสหรัฐอเมริกาแล้วประชาชนทั่วไปเนี่ยกำลังบอกว่านายทรัมป์เป็นคนที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคมเลยแม้แต่นิดเดียวนายทรัมป์ขณะนี้ไม่ต้องการอยู่ในโรงพยาบาลวอเตอร์รีดต่อเพราะว่าถ้าอยู่แล้วเขาจะเสียเปรียบนะเพราะเขาต้องการที่จะแสดงออกว่าเขาสู้ไบเดนได้คือเอาการเมืองมานำหน้าในเรื่องของความปลอดภัยทีนี้ปัญหาก็คือว่ามันไม่ใช่กระทบคุณคนเดียวมันกระทบพวกพนักงานกระทบของเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวซึ่งอยู่กันตลอดเวลาด้วยเหตุนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่านายทรัมป์เนี่ยนะฮะจะปฏิบัติตนอย่างไรแต่ที่แน่ๆที่สุดนะฮะนักข่าว CNN คนหนึ่งนะฮะชื่อเบตซี่คลายเบตซี่คลายเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ มีหน้าที่อย่างเดียวคอยมอนิเตอร์ตรวจสอบ Twitter ของนายทรัมป์เขาบอกว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาตั้งแต่นายทรัมป์กลับมาอยู่ที่ทำเนียบขาวนั้นนายทรัมป์เนี่ย Twitter เกือบ2ชั่วโมงนะฮะเริ่มตั้งแต่ 8:15 น.ทวิตไปส่ง Twitter ไปส่ง Twitter ไปส่ง Twitter ไปทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ50 ครั้งแล้วเนื้อหาของ Twitter นั้นสะท้อนให้เห็นความรุ่มร้อนของนายทรัมป์เหมือนกับตัวเองกำลังหลังชนฝาออกมาวิพากษ์วิจารณ์โจมตีกล่าวหาฝ่ายพรรคเดโมแครตในทิศทางที่เป็นข่าวลือและในทิศทางที่ไม่เป็นความจริงคือพูดง่ายว่าตอนนี้หลังชนกำแพงละไม่หลังชนกำแพงได้ยังไงท่านผู้ชมเอาละเรากำลังก้าวเข้ามาสู่ในการเลือกตั้งครั้งนี้ให้เห็นผลพวงของนายทรัมป์นี่ก็เลยทำให้แนวโน้มที่จะมีการโต้วาทีหรือดีเบตครั้งที่2อาจจะต้องล้มไปสาเหตุของการที่อาจจะต้องล้มมีอยู่2ประการประการแรกนั้นถ้าหากนายทรัมป์ยังใช้นิสัยถ่อยและสถุนเหมือนอย่างที่ผมพูดไปนะฮะในการก้าวร้าวรุกรานผู้ที่โต้วาทีด้วยอีกฝั่งหนึ่งคือโจไบเดนก็จะไม่ร่วมโต้วาทีแต่ที่ร้ายกว่านั้นก็คือว่าถ้านายทรัมป์ไปโต้วาทีแล้วนายทรัมป์ติดโควิด -19 นะฮะแล้วเวลาโต้วาทีใส่หน้ากากพูดได้ยังไงก็ต้องถอดหน้ากากพูดแล้วเชื้อละอองของนายทรัมป์นี่ก็จะลอยอยู่ในอากาศแล้วมันก็จะไปถึงโจไบเดนโจไบเดนบอกว่าถ้านายทรัมป์ยังไม่หายจากโควิดผมจะไม่โต้วาทีด้วยผมจะไม่เล่นกับคุณแล้วแล้วล่าสุดนี้นะฮะนายไมค์เพนซ์รองประธานาธิบดีจากนายทรัมป์กำลังจะเริ่มโต้วาทีจริงๆโต้ไปแล้วเมื่อวานนี้ตอนเช้านะฮะเรียบร้อยแล้วนางกัมลาแฮร์ริสยืนยันว่าจะต้องมีแผ่นพลาสติกกั้นเอาไว้นะฮะแผ่นพลาสติกกั้นเอาไว้เพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าเพิ่นในไมค์เพนซ์แล้วก็กัมลาแฮร์ริสไม่ได้ติดโควิดแต่ผมกำลังชี้ให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสไม่ใช่เป็นเรื่องที่เล็กน้อยเพราะจนบัดนี้คนอเมริกาที่ตายเป็น 200,000 ประมาณ 210,000 คนละและคนอเมริกาที่ติดเชื้อโควิด 7,500,000 คนนายทรัมป์เนี่ยทวิต ลงใน Twitter ออกมาว่าขอให้ตายถึง400,000 คนกันละกันนะฮะท่านผู้ชมครับในขณะนี้เนี่ยโพลล่าสุดท่านผู้ชมถ้าผมรู้ท่านผู้ชมอาจจะไม่สนใจการเมืองอเมริกาแต่ต้องฟังเอาไว้เพราะว่าคุยทุกเรื่องกับสนธิคือเรื่องราวที่ผู้เฒ่าเล่าเรื่องรับทราบเอาไว้เพิ่มปัญญาสั่งสมปัญญาที่ตัวเองมีโพลของ CNN นะฮะให้ไบเดนนำนายทรัมป์16 จุดท่านผู้ชม16 จุดนี่สูงมากๆนะแล้วเขาก็พิสูจน์หลายจุดๆว่าไอ้ที่เขาทำโพลมา16 จุดนั้นนะมีโอกาสที่จะผิดพลาดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ปรากฏว่าทุกจุดที่เขาเอาไปทดสอบว่าไอ้คำว่าโพลนำไป16 จุดนั้นมีโอกาสผิดพลาดไหมปรากฏว่าถูกต้องหมดก็คือ16 จุดท่านผู้ชมจากนายทรัมป์เนี่ยแพ้อยู่เพียงตัวเลขเดี่ยวเชิงเดี่ยวคือ7 จุดมั่ง6 จุดมั่ง9 จุดมั่งวันนี้ก็โดนมาเป็นตัวเลขคู่ละ16 จุด16 จุดนี่แพ้เยอะนะท่านผู้ชมแพ้เยอะมากแล้วข่าวล่าสุดก็มาว่าคืออเมริกาเนี่ยจะมีการเลือกตั้ง2แบบท่านผู้ชมอันแรกที่เขาเรียกว่า popular vote popular vote คือ one man one vote ใครได้คะแนนเสียงมากที่สุดคนนั้นชนะแต่ชนะเพียงตรงนั้นยังไม่พอต้องมาชนะคะแนนที่เขาเรียกว่า electoral vote electoral vote ก็คือว่าเป็นตัวแทนของรัฐนะที่จะลงคะแนนเสียงว่าเฮ้ยจะยกคะแนนเสียงตรงนี้เนี่ยเอาให้ใครเอาให้ใครคราวที่แล้วนายทรัมป์เมื่อปีคศ 2016นายทรัมป์ชนะฮิลลารีคลินตันนะชนะตรง electoral vote นะ popular vote แพ้แต่ชนะ electoral vote แต่วันนี้น่าสนใจมากวันนี้เนี่ยไบเดนวันนี้เนี่ย electoral vote เนี่ยเกือบ300 เสียงแล้วที่ได้ที่เขาคำนวณกันเพราะฉะนั้นแล้วนี่ electoral vote เหมือนกับไบเดนเนี่ยกำชัยชนะ electoral vote เนี่ยไว้ในหีบเซฟเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่ popular vote การมีคะแนนนำนายทรัมป์16 จุดถ้าพูดถึงหลักการของ popular vote แล้วนายไบเดนน่าจะชนะแน่ท่านผู้ชมครับเรามาดูอะไรเล็กๆน้อยๆดีกว่ามีวารสารทางการแพทย์อันหนึ่งที่ชื่อว่า New England Journal of Medicine วารสารนี้เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปีคศ 1812ท่านผู้ชม 1912 200เกือบ200กว่าปีละวารสารเล่มนี้เนี่ยเป็นวารสารทางการแพทย์ New England Journal of Medical Science นะฮะวารสารเล่มนี้อยู่มานานขนาดนี้เป็นครั้งที่ 4 มั้งในประวัติศาสตร์วารสารเล่มนี้ที่มีบทบรรณาธิการแล้วก็เซ็นโดยบก.ทุกคนบก.ทุกคนที่เป็นหมอหมดแล้วนะโดยเซ็นว่ายังไงมาท่านผู้ชมเซ็นบอกว่าขอให้ปลดนายทรัมป์อย่าเลือกนายทรัมป์เข้าไปเป็นประธานาธิบดีอีกเหตุผลเพราะว่านายทรัมป์ล้มเหลวในการป้องกันโควิด -19 อย่างสิ้นเชิงนี่เป็นสัญญาเล็กๆน้อยๆอย่าลืมนะฮะผมเชื่อว่าคนในแวดวงการแพทย์จะมีกี่คนก็ตามหรือคนที่อยู่ในแวดวงพยาบาลหรือคนที่อยู่ในแวดวงโรงพยาบาลทั่วอเมริกาเมื่อเห็นปฏิบัติการของนายทรัมป์เมื่อเห็นปฏิกิริยาที่นายทรัมป์มีต่อโควิด -19 เมื่อเห็นวิธีการของนายทรัมป์ที่ละเลยที่จะแก้ไขปัญหานี้ ผมว่าคนพวกนี้ต้องมีเกิน 90% ไม่เลือกนายทรัมป์อย่างแน่นอนที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่นายทรัมป์จะกลับมาเป็นประธานาธิบดีครั้งที่สองนั้นค่อนข้างจะริบหรี่แต่ว่านายทรัมป์ก็หวังว่าเขาจะไม่ส่งต่อตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างราบเรียบหรืออย่างสันติ เหตุผลเพราะเขาต้องการที่จะฟ้องร้องในการเลือกตั้งครั้งนี้ แล้วให้เรื่องไปจนถึงศาลสูงที่เขาเรียกว่า Supreme Court ซึ่งผู้หญิงหนึ่งนางโคมี่ที่นายทรัมป์กำลังจะตั้งหรือตั้งแล้วเนี่ยเป็นคนสุดท้ายของผู้พิพากษาที่เป็นหัวอนุรักษ์นิยมที่เอ็นเอียงไปในทรัมป์เพราะฉะนั้นแล้วฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะมี 5 เสียง ฝ่ายไม่ใช่อนุรักษ์นิยมมี 4 เสียง ก็เท่ากับว่าถ้าลงคะแนนเสียง5-4 ถ้าสมมุตินายทรัมป์จะหาเหตุอันใดก็ตามที่จะมาฟ้องร้อง ซึ่งหมอนี่หาได้ทุกเหตุทุกเหตุจริงๆ เมื่อหาได้ทุกเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อมีการฟ้องร้องกันออกมาแล้วเนี่ยแล้วถ้าเรื่องไปถึง Supreme Court และ Supreme Court บอกว่าให้การเลือกตั้งที่ผ่านมานั้นโมฆะต้องเลือกตั้งใหม่ ท่านผู้ชมเราจะเห็นความวุ่นวายต่างๆ ที่จะต้องเกิดขึ้น ผู้รู้นักวิชาการต่างๆ นักการเงินต่างๆ ทั่วโลก นักธุรกิจใหญ่ๆทั่วโลก พากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตอนนี้เป็นช่วงเสื่อมจุดตกต่ำของสหรัฐอเมริกา บางคนเขียนบทความเปรียบเทียบการล่มสลายของอาณาจักรโรมันที่เขาเรียกว่า The Fall of America The Fall of Roman Empire ว่าอเมริกากำลังเดินตามรอยเท้าของอาณาจักรโรมันอยู่ทุกประการ สถานะแสนยานุภาพทุกอย่างในขณะนี้กำลังทหาร การเงินตลอดจนธุรกิจเศรษฐกิจกำลังอยู่ในจุดเสื่อมหมด อเมริกาตอนนี้กลายเป็นประเทศที่มีหนี้สาธารณะที่เยอะที่สุดในโลก เงินอเมริกาผมเคยพูดมานานแล้วท่านผู้ชมถ้าจำได้มาผมมาเป็นปีแล้วว่าเงินอเมริกากำลังจะกลายเป็นแบงก์กงเต็กและก็กำลังจะกลายเป็นแบงก์กงเต็กจริงๆด้วยแต่ขณะนี้หลายคนที่อยู่ใน Wall Street เริ่มพูดแล้วว่าถ้าไบเดนมีเข้ามาเป็นประธานาธิบดีแล้วโอกาสที่เศรษฐกิจอเมริกาจะพัฒนาและดีขึ้นน่าจะดีกว่าในทรัมป์เยอะพูดง่ายๆว่าลมเนี่ยพัดมาทางไบเดนหมดละส่วนใหญ่ในทรัมป์ตอนนี้กำลังกระโดดโลดเต้นอยู่เขามีเวลาอยู่ประมาณ2อาทิตย์กว่าๆเขาจะแก้เกมตรงนี้ได้ยังไงในขณะนี้ที่เขาแก้เกมได้ก็คือว่าเขาพยายามทวิตข้อความที่โกหกแล้วโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งอย่างไม่มีเหตุไม่มีผลแต่ที่สำคัญท่านผู้ชมครับกุญแจที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเสาร์อาทิตย์จันทร์ที่จะถึงนี้ถ้านายทรัมป์ถ้าเป็นตามที่หมอเขาคาดคิดไว้เนี่ยอาการนายทรัมป์จะต้องเลวร้ายลงไปเพราะว่ายาที่เขาให้นายทรัมป์ทานเนี่ยแล้วทำให้นายทรัมป์ดีขึ้นเนี่ยมันเป็นสเตียรอยด์แล้วมันเป็นยาที่ เร่งภูมิคุ้มกันป้องกันปอดให้มันสูงขึ้นแล้วยานี้มันมีส่วนในการลดไข้ด้วยมันก็เลยทำให้ไข้ของนายทรัมป์ไม่ได้สูงตามที่มันควรจะเป็นเพราะหมอทุกคนบอกว่ายาเด็กโซตัวนี้ผมจำชื่อเต็มไม่ได้นะยาเด็กโซตัวนี้เป็นยาที่จะปรับแล้วก็เร่งภูมิคุ้มกันให้มันสูงขึ้นปกติสมมุติว่ามีอยู่ 1.5 เร่งให้ขึ้นถึง 2 หรือ 3 แต่คนที่เป็นหมอและเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ายาตัวนี้ก็อันตรายเพราะว่าเมื่อฤทธิ์ยานี้หมดแล้วนะฮะภูมิคุ้มกันที่เคยมีอยู่มันจะตกลงไปต่ำมากแล้วที่สำคัญที่สุดตอนนี้นายทรัมป์เข้าโรงพยาบาลวอลเตอร์รีดมีข้อยืนยันโดย Chief of Staff ของ White House นะฮะของทำเนียบขาวคือพวกนั้นหัวหน้าคณะผู้บริหารในทำเนียบขาวเป็นคนพูดให้สัมภาษณ์เองว่านายทรัมป์ออกซิเจนตกต้องให้ออกซิเจนถึง2ครั้งนะเมื่อให้ออกซิเจนถึง2ครั้งแสดงว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาถึงจับผิดว่านายทรัมป์ในธรรมดาไม่ใส่หน้ากากแต่เมื่อไหร่ที่นายทรัมป์ใส่หน้ากากสีดำท่านผู้ชมจำไว้ในหน้ากากสีดำนั้นซ่อนด้วยกระบวนการป้อนออกซิเจนด้วยเครื่องมือที่เล็กมากเพื่อให้นายทรัมป์ได้สูดออกซิเจนต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือว่าท่านผู้ชมครับคนคนหนึ่งพอรู้ว่าติดโควิด -19 ถึงจะนอนอยู่ในห้องพยาบาลหรือดูแลโดยหมอที่ดีที่สุดถามว่ามีใครกลัวบ้างไหมกลัวกันทุกคนท่านผู้ชมตอนนี้คนที่อยู่ในทำเนียบขาวติดโควิดเช้าคนเย็นคนเช้าคนเย็นคนตลอดเวลาเมื่อผู้นำประเทศและทีมผู้นำในทำเนียบขาวเริ่มติดโควิดและไม่สนใจกระบวนการขั้นตอนการรักษาที่ถูกต้องท่านผู้ชมโลกเราจะพึ่งกับคนพวกนี้ที่จะมาบริหารอเมริกาที่มีอิทธิพลต่อโลกของเราได้อย่างไรครับท่านผู้ชม